ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ประตูระบายน้ำบางโฉมศรีนะคะซึ่งเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาได้เกิดเหตุพังทลายลงมานะคะทำให้น้ำปริมาณมหาศาลจากแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะทะลักเข้าสู่ทุ่งบริเวณนี้แล้วก็รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นจังหวัดลพบุรีด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะหลังจากมีความพยายามซ่อมแซมแล้วโดยหน่วยกำลังทหารนั้นได้นำเอาเสาเข็มไม้ยูคาลิปตัสรวมไปถึงกระสอบทรายมาทำเป็นพนังเพื่อที่จะชะลอน้ำในที่สุดวันนี้ค่ะกระแสน้ำที่มีความรุนแรงมากกว่านั้นก็ไม่สามารถที่จะต้านทานไว้ได้อยู่แล้วก็พังทลายลงอีกครั้งนะคะจะให้ผู้ใหญ่บ้านของหมู่หนึ่งที่ตำบลชีน้ำร้ายนะคะเล่าถึงเหตุการณ์ให้เราฟังค่ะผู้ใหญ่มันเกิดอะไรขึ้นคะสำหรับการพังทลายครั้งล่าสุด
อ๋อครั้งครั้งนี้ก็เกิดจากว่าน้ำน่ะมันเซาะมาฮะเซาะมาเพราะดินโพรงหน่อยตามที่สันเขื่อนเนี่ยพอดินโพรงหน่อยก็เริ่มเริ่มเริ่มกระจายแล้วพอความดันความแรงของน้ำครับความแรงของน้ำคือทนไม่ไหวแล้วอย่างหน้าเขื่อนมันก็หลายหลายสิบปีแล้วเพราะอย่างพื้นปูนอะไรมันก็ผุก็พังมันออกตามตะเข็บครับ ออกตามตะเข็บนะฮะมันก็ทนไม่ไหวลักษณะก็พังพัง ครับ
และอย่างวันนี้นี่เดี๋ยวเราจะจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไรคะ
ก็ก็คิดว่าถ้าถ้าน้ำลดแล้วก็ผมดูรัฐมนตรีแต่แต่ละคนที่มาดูเนี่ยผมอยากจะให้เร่งเร่งสร้างให้ไวๆเพราะทางสัญจรเนี่ยคือลูกหลานไปเรียนและทางสัญจรมาหลายหมู่บ้านนะหลายหมู่บ้านที่ต้องใช้ ออกสายเอเชียก็ลำบากครับนะคือก็เกิดไปโดนรถชนก็มันไม่คุ้มอ่ะเพราะว่าไปต้องเลี้ยวไปยูเทิร์นอีกเพราะทางเส้นนี้มันมันมัน มันทั่วจุดสำคัญเลยการใช้หลายหลายสิบตำบลเลยครับที่การสัญจรไปมาจากอินบุรีลำโพงดำออกไปถึงสัพยาเลยครับเนี่ยพื้นนาก็เสียเสียเยอะเลยนะข้าวกำลังเรียกว่าข้าวกำลังจะเกี่ยวบ้างเจ้าของผัดอีกสองวันจะเกี่ยวก็ยังเนี่ยตรงหลังเขื่อนเนี่ยก็ก็ก็ท่วมหมดแล้วฮะท่วมหมดแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วแต่ไอ้เรื่องของที่พระราชทานเนี่ยไม่มีแล้วตำบลชิมไร่ไม่มีเลยครับนะผมก็เรียกว่าผมพูดจากใจจริงเลยก็ลูกบ้านผมก็พยายามผมติดต่อกับท่านนายกอยู่มีอะไรก็พยายามอยากจะขอมาช่วยหนึ่งน้ำเนี่ย น้ำถ้าไม่มีกินมีใช้บนถนนเนี่ยไม่มีเลยครับ
คุณผู้ชมคะในวันแรกที่ประตูระบายน้ำบางสมศรีแห่งนี้ขาดลงนะคะวันนั้นดิฉันยังสามารถที่จะใช้ถนนที่เป็นถนนคลองชลประทานนั้นสัญจรผ่านไปมาได้แต่ขณะนี้นะคะด้วยความแรงแล้วก็ปริมาณของน้ำทำให้ถนนนั้นไม่สามารถใช้การได้แล้วนะคะชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านขณะนี้เป็นไปอย่างยากลำบากมากนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปติดตามความเดือดร้อนของชาวบ้านบางชมศรีกับคุณธินภพกันค่ะ
สภาพความเป็นอยู่ของหมู่บ้านประตูระบายน้ำบางชมศรีนะครับอย่างที่เห็นนะครับข้างหลังเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเต็นท์สองข้างทางเลยนะครับซึ่งชาวบ้านบอกว่าได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากครับวันนี้นะครับเราจะมาดูความเดือดร้อนของคุณยายที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ครับว่าจะเป็นยังไงครับสวัสดีครับคุณยายครับ คุณยายเป็นไงบ้าง
โอ้ลำบากพ่อคุณเอ้ย จะกินจะถ่ายทีเงี้ยโอ้โห ก็พื้นมันยังไม่ท่วมเหลืออีกสักแค่นี้ได้หรอก
ขึ้นมาอยู่ชั้นสอง
จ้า
อ๋อแล้ว มีญาติมาเยี่ยมอะไรยังไงไหมคุณยาย
ไม่มีเลย
อ๋อ
เขามาลำบากเขาไม่ให้เขามา อืม
อยู่สองคนไม่กลัวน้ำมันเพิ่มขึ้นมากขึ้นเหรอคุณยาย
ก็กลัวก็ทำไงได้ก็ต้องอยู่
ไฟไฟน้ำโดนตัดไหมมียังมีอยู่
ไฟมีมี เออไฟมี น้ำนั่นก็ ทานไม่ได้แล้วมันขุ่น ก็ซื้อน้ำเขากินนะ
ตอนนี้ขาดเหลืออะไรบ้างครับข้าวน้ำอาหาร
งานเนี่ยข้าวน้ำ
อ๋อขาด
นะ
การซ่อมแซมก่อนหน้านี้นะคะมีความพยายามที่จะใช้แนวเสาเข็มแล้วก็ถุงกระสอบทรายแต่ว่าความพยายามนั้นก็ไม่เป็นผลค่ะขณะนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่น่าที่จะสามารถซ่อมแซมประตูน้ำบางโฉมศรีได้แล้วแล้วคาดว่าจะมีความเสียหายเกิดมากขึ้นกว่านี้ได้อีกดังนั้นนะคะขอเตือนไปยังผู้ที่อยู่ท้ายน้ำลงไปนะคะไม่ว่าจะเป็นอำเภอท่าวุ้งอำเภอบ้านหมี่ของจังหวัดลพบุรีให้เตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำที่อาจจะรุนแรงมากขึ้นค่ะ ภรัญยูเหล่ามงคลชัยศรีถ่ายภาพตียกรวงเลิศวาทิกทีมข่าวระวังภัยรายงานค่ะ